สวดมนต์ทุกวัน ประจำวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกห้า บูชาพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาลิปุริสยุคานิอัฏฐปุริสอุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาอุเนยโย ปาอุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกลานิโย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติ สวดบทพาหุงมหากาพุทธชยมงคลคาถา พาหุงสหัสสมาภินิมนิตสาวุทันตังคีเมขลังอุทิตโคลัสเสนะมาลังทานาทิธรรมวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกมาภิยุจิตสัพรติงโคลัมปนาลวกมัคขมัทัตยะขังขันติสุทันตวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชวลังอติมัตถภูตังทาวะคิจักกมัสนิวะสุธาลุนันตังเมตตัมภูเสกวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตะขัตขมติหัตถสุธาลุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตวานะกัตถะมุทลังอิวะคัพพินิยาจินจายะทุกขาวจนังชนะกายมัชเชสันเตนะโสมะวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทะพุชคังวิพุทธังมหิทธิงปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสาวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหะทิติพุชเคนะสุทัฏฐหัตถังพรัมมังวิสุทธิชุติมิตถิภกาธิภานังญาณาคเทนะวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคถายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมะตัมทีหิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขังอธิคะเมยะนะโลสปัญโย มหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานีนังภูเลตวาปาลมีสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเชนะโหตุเตชยมังคลังจยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปลาชิตาปลังเกสีเสปทาวิโปคะเลอาภิเสเกสัพพะพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมหุตโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิคีเตปทาขินาปทาขินานิกตวานะลภันตาเถปทาขิเน ภาวันตุสาพมังคารังราคันตุสาปเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภาวันตุเตภาวันตุสาพมังคารังราคันตุสาปเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภาวันตุเตภาวันตุสาพมังคารังราคันตุสาปเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภาวันตุเต คาถาแผ่เมตตาให้ตนเอง อาหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อาหังนิทุโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อาหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อาหังอภยาปัจโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง สุขีอัตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจ รักษากายวาจาใจให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเทอญ คาถาแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อภยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตานังปริหะรันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ บทกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล อิทังเมมาตาปิตุนังโหนตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโล ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมญาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคุรุปัชฌายาจริยานังโหนตุสุขิตาโหนตุคุรุปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพเทวตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลาย ขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพเปตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย ขอให้เปรตทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพเวลีนังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวลี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลาย ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข ความมุ่งหมายในการสวดคาถาพาหุงมหากาหรือพุทธชัยมงคลคาถามีดังนี้ บทที่หนึ่งสำหรับเอาเอาชนะศัตรูหมู่มาก หรือในการสู้รบด้วยทานบารมี บทที่สองสำหรับเอาชนะ ใจคนที่กระด้างกระเดื่องเป็นปฏิปักษ์ ด้วย ขันติบารมี บทที่สามเอาชนะสัตว์ร้ายหรือคู่ต่อสู้ด้วยเมตตาบารมี บทที่สี่สำหรับเอาชนะโจรเช่นองคุลิมานด้วยการกระทำปาฏิหาริย์ บทที่ห้าเอาชนะการแกล้งใส่ร้ายใส่ความกล่าวโทษคดีความด้วยวิธีสงบระงับท่ามกลางคนหมู่มาก บทที่เจ็ดไอ้บทที่หก สำหรับเอาชนะการโต้ตอบ ด้วยการรู้นิสัยแล้วตัดเทศนา บทที่เจ็ดสำหรับเอาชนะเล่ห์เหลี่ยมกุศโลบายด้วยวิธีอันเป็นอุปเทศแห่งฤทธิ์ บทที่แปดสำหรับเอาชนะทิฏฐิมานะของคนด้วยวิธี เทศนาญาณ สาธุ สาธุ พระคาถาชินบัญชรของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังโฆสิตาราม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนังอัตถิกายเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนาคตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนลาสภาตันหังกัลลาทโยพุทธาอัฏฐาวีสตินายกาสเพปติตาไมหังมัตเกเตมุนิสลาสีเสปริโตไมหังพุทโธธัมโมทาวิโรจเนสังโฆปริโตไมหังอุเลสภาคุณากโล อัทเยเมอนุรุโทสาลีปุตโตจาทักขิเนกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคลาโนจาวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทลาหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามาโสตะเก เกสันเตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังคโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมาลกัสสโปเถโลมเหสิจิตตาวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโล ปุณโนวังคุลิมาโลจาอุปาลีนันทาสีวลีเถลาปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามามะ เสสาสีติมหาเถลาวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถลาชิตวันโตชิโนรสาชาวันตาศิลเตเชนะอังคมังเกสุสันติตา รัตนังปุระโตอาสีทักขิเนเมตตาสุตกังทัชกังปัจจโตอาสีวาเมอังคุลิมาละกังขันธาโมลาปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชะทนังอาสิเสสาปากาลสันทิตาชินานา นาวาลสัญญุตาสัตตปากาลลังกตาวาตาปีตาทิสัญชาตาภาหิรัชตุปัทวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตาชินเตชะสาวัตโตเมสกิเจนะสตาสัมพุทธปัญชเล ชินาปัญชลามาชัมหิวิหารันตังมหิทะเลสตาปาเลนตุมังสพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุกโตสุลโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตลายโยสัทธัมมานุภาวะปาลิโตจารามิชินาปัญชเลติ สาธุสาธุ คาถาชินบัญชรแบบย่อ ชินะปัญชลปริตังมังลักขตุสัพพทาชินะปัญชลปริตังมังลักขตุสัพพทาชินะปัญชลปริตังมังลักขตุสัพพทา สาธุสาธุ คาถาบูชาพระศรีวลี พระอรหันต์ผู้มีลาภมาก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีวลีจะมหาเถโลเทวตานะระภูชิโตโสละโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเถโลยักขะเทวาภิปูโตโสละโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระคุณังเอตังโสติลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโลเทวตานะระปูชิโตโสละโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเถโลยักขะเทวาภิปูโตโสละโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระคุณังเอตังโสติลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโรเทวตานะระปูชิโตโสละโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเถโลยักขะเทวาภิปูโตโสละโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระคุณังเอตังโสติลาภังภวันตุเม ขอให้มีโชคมีลาภขอให้ร่ำรวยขอให้สมความปรารถนาเงินไหลนองทองไหลมาทำอะไรก็สำเร็จทุกประการสาธุสาธุ คาถาหัวใจอิติปิโส นะชาลีติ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  นะหมายถึงการนอบน้อมการมีสัมมาคารวะ ชาหมายถึงการขวนขวายในเรื่องของการงานการมีความขยันหมั่นเพียร ลีหมายถึงความมุ่งมั่นไม่ทุจริตไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ติ หมายถึงว่าโดยทั้งหมดเป็นการสรุปความตามที่กล่าวมาแล้วข้างต้นนั้นแล สาธุสาธุ คาถาบูชาพระปัจเจกพุทธเจ้าของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคจังหวัดอยุธยา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิราทโยวิระโกนายังวิระหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวโหม วิราทโยวิระโกนายังวิระหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวโหมวิราทโยวิระโกนายังวิระหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวโหม สาธุสาธุ คาถาบูชาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานี ให้แคล้วคลาดปลอดภัยโชคดีมีสุข นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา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 สาธุสาธุ คาถาบูชาหลวงพ่อกวยชุตินทโล วัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาท นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอิติสุขโตชุตินทโลนะโมพุทธายะนะสิวังพรหมามะอาอุ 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 อย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครทรงไว้ซึ่งความเจริญรุ่งเรืองสาธุสาธุ คาถาบูชาหลวงพ่อวัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายเยนะวาจายะวเจตสา มเหสักขายะเทวตายะอภิปาลิตังอิทธิปาติหาลิกังมังคละจินตาลามะพุทธปาติมากลังปูชามิหังยาวะชีวันจะสุกัมมิโกสุขปฏิทายะ กายเยนะวาจายะวเจตสา มเหสักขายะเทวตายะอภิปาลิตังอิทธิปาติหาลิกังมังคละจินตาลามะพุทธปาติมากลังปูชามิหังยาวะชีวันจะสุกัมมิโกสุขปฏิทายะ กายเยนะวาจายะวเจตสามเหสักขายะเทวตายะอภิปาลิตังอิทธิปาติหาลิกังมังคละจินตาลามะพุทธปาติมากลัง ปูชามิหังยาวะชีวันจะสุกัมมิโกสุขปฏิทายะ แคล้วคลาดปลอดภัยโชคดีมีสุขหายป่วยหายเจ็บหายไข้ค้าขายร่ำรวยเฮงเฮงเฮงสาธุสาธุ คาถาบูชาพ่อปู่ชีวกโกมารภัจจ์แพทย์ประจำองค์พระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมนะโมชีวโกเสลสาอหังกาลุนิโกสัพพะสตานังโอสถาทิพามันตังประภาโสสุริยาจันทังโกมารภัจโจปกาเสสิวันทามิปันติโตสุเมธัสสวะโลคาสุมนาโหมิ โอมนะโมชีวโกศิลสาอหังกาลุนิโกสัพพะสตานังโอสถาทิพามันตังประภาโสสุริยาจันทังโกมารภัจโจปกาเสสิวันทามิปันติโตสุเมธัสสวะโลคาสุมนาโหมิ โอมนะโมชีวโกศิลสาอหังกาลุนิโกสัพพะสตานังโอสถาทิพามันตังประภาโสสุริยาจันทังโกมารภัจโจปกาเสสิวันทามิปันติโตสุเมธัสสวะโลคาสุมนาโหมิ สาธุ สาธุ คาถาบูชา เจ้าแม่กวนอิม พระโพธิสัตว์ เมตตามหานิยม นะโมไต่ซือไต่ปุยกิวเข้ากิวหลังกวงไต่เลงกำกวงซืออิมพอสักนะโมไต่ซือไต่ปุยกิวเข้ากิวหลังกวงไต่เลงกำกวงซืออิมพอสักนะโมไต่ซือไต่ปุยกิวเข้ากิวหลังกวงไต่เลงกำกวงซืออิมพอสัก สาธุ สาธุ คาถาบูชาพระพิฆเนศ เทพแห่งศิลปวิทยาและความสำเร็จ โอมศรีคเนสายะนะมหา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  โอมศรีคเน เนสายะนะมหาโอมศรีคเนสายะนะมหาโอมศรีคเนสายะนะมหา สำเร็จสำเร็จสำเร็จ คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองป้องกันภัยให้โชคให้ลาภ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะ พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขะพันตาภัตภูริโตเวสสะภูสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขะพันตาภัตภูริโตเวสสะภูสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขะพันตาภัตภูริโตเวสสะภูสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ แคล้วคลาดปลอดภัยร่ำรวยโชคดีมีสุข เงินไหลนองทองไหลมามีโชคลาภมีขุมทรัพย์มากมายสาธุสาธุ จบการสวดมนต์ประจำวันขอความเป็นสิริมงคลจงบังเกิดแก่ผู้ฟังทุกทุกท่านสาธุสาธุ